วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะ กรจะอยู่วัด ฮะ ไม่ได้นอนกับแม่นะ ครับ นอนอยู่กับพระอยู่กับเพื่อนนะ ครับ เราไม่อยากเชื่อ ว่า สามขวบเจ็ดเดือนจะคิดอะไรแบบนี้ ทำอะไรแบบนี้
ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม หรือการเข้ามาปฏิบัติธรรมนี้จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ชีวิต ก็ให้ดูน้องกรเป็นตัวอย่าง
ใครหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยอันนี้มันจะมีเหรอแบบเนี้ย ทำปฏิบัติหน้าที่อ่ะ ไม่ว่าจะป่วยไม่ว่าจะฝนตกไม่ว่าจะหนาว เด็กคนนี้ก็ยังพยายามทำอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็เลยส่งผล ว่าให้เป็นที่ชื่นชม กับทุกๆคนที่ได้เห็น